รายงานผลการจัดกิจกรรมประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของ สกร.อำเภอทุ่งยางแดง ภายใต้การบริหารงานของ นางสาวณัฐินี สอนประสิทธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกะพ้อ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุ่งยางแดง วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูสกร.อำเภอทุ่งยางแดง ร่วมสมทบทุนหารายได้เพื่อเด็กกำพร้า ในกิจกรรมเดินวิ่งปั่นรัก Bike for ยาตีมน้ำดำ สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้โครงการรณรงค์การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยการปั่นเดินวิ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งยางแดง อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ สองถึงสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.อำเภอทุ่งยางแดง ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีผอ.สกร.อำเภอทุ่งยางแดง นิเทศติดตามและตรวจเยี่ยมสนามสอบ ณ โรงเรียนทุ่งยางแดงพิทยาคม อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ สี่ สิบเอ็ด สิบแปด และ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา บุคลากรสกร.อำเภอทุ่งยางแดง เข้าร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ สร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ บริเวณลานที่ว่าการอำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผอ.สกร.อำเภอทุ่งยางแดง พร้อมด้วยคณะครู ร่วมแสดงความยินดีกับนายสุริยา หะเด็ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สาม บ้านชมา ตำบลน้ำดำ เนื่องในโอกาสรับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน พร้อมเปิดป้ายที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน โดยมีนายชัยพร นิยมแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธี ณ หมู่ สาม บ้านชมา ตำบลน้ำดำ อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอิลฮาม ปัตตาลู ครู เข้าร่วมประชุมประจำเดือน หัวหน้าส่วนราชการอำเภอทุ่งยางแดง และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมอำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา นางมุกเทียราพยากรพิพัฒน์ ครู เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมการบูรณาการกลไกการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนระดับอำเภอ สจพอ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผอ.สกร.อำเภอทุ่งยางแดง เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ หลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนานวัตกรรมทางการบริหาร โดยมีนางคณิษฐามลิสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยะลา ประธานกลุ่มจังหวัดชายแดนใต้ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงแรมหรรษาเจบี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วันที่ หก มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางฟาริดากาซอ ครู เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสรรหาและคัดเลือกเยาวชน เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ รุ่นที่ สี่ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวอีนัส เดเระ ครู พร้อมด้วยนางสาวอัสมายะโกะ ครู เข้าร่วมประชุมเตรียมการจัดโครงการจัดหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่จังหวัดปัตตานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุข อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ผอ.สกร.อำเภอทุ่งยางแดง พร้อมด้วยนางสาวอิลฮัมปัตตาลู ครู นายคอรุดินกิลิมอ ครูอาสาปอเนาะ และนางสาวบาลกิสมัสแหบรรณรักษ์ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารและบุคลากรประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมรูสมิแล สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปัตตานี วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา บุคลากรครูสกรตำบลน้ำดำ ร่วมเป็นเกียรติในโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณพรุลานควาย ตำบลน้ำดำ อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา บุคลากรครูสกรตำบลปากู เข้าร่วมจิบน้ำชาและบริจาคเงินสมทบทุน เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัย เนื่องจากเกิดเหตุอัคคีภัยไฟไหม้บ้านของนายอับดุลฮาเลมสาแมงหมู่หนึ่ง ตำบลปากู ณ องค์การบริหารส่วนตำบลปากู อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที บุคลากรครูสกรอำเภอทุ่งยางแดงเข้าร่วมกิจกรรม ทพสังสรรค์ผูกพันชุมชน สู่สถานศึกษารางวัลพระราชทาน เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับหน่วยงานและชุมชน ณ หอประชุมโรงเรียนทุ่งยางแดง พิทยาคม อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา นางสาวอีนัส เดเระ ครู พร้อมด้วยนางสาวฟิดดาเวนาแวครู และนายคอรูดินกิลิมอ ครูอาสาปอเนาะ เข้าร่วมประกวดคลิปวิดีโอส่งเสริมผลิตภัณฑ์อาชีพชุมชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรูปแบบออนไลน์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ แปด สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูกศน.เข้าร่วมประชุมสภาประชาธิปไตยประจำตำบล ประจำเดือนมีนาคม และได้มีการประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านน้ำดำ ตำบลน้ำดำ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพิเทน ตำบลพิเทน และมัสยิดอุสซีซาลาอัตตักวา ตำบลตะโละแม่นา อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางฟาริดากาซอ ครู ร่วมเป็นคณะกรรมการสัมภาษณ์ พิจารณากลั่นกรองและคัดเลือกเยาวชนเข้าร่วมโครงการ สานใจไทยสู่ใจใต้ รุ่นที่ สี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดง ณ ห้องประชุมอำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายคอรุดิน กิริมอ ครูอาสาปอเนาะ พร้อมด้วยนายมาริวันจปกิยา ครูกศนตำบล และนางกัญญานิจิ ครูกศนตำบล ร่วมตรวจกระดาษคำตอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถาบันกศนภาคใต้ จังหวัดสงขลา วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผอ.สกร.อำเภอทุ่งยางแดง เป็นประธานการประชุมบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุ่งยางแดง ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อชี้แจงข้อราชการสร้างความเข้าใจ และติดตามการปฏิบัติงาน พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอินทผลัมและน้ำหวานให้แก่บุคลากร เนื่องในโอกาสเข้าสู่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐ และได้ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดของบุคลากร นางฟาริดากาซอ นางดารักษ์ผาสุข และนางนุรฮายาตีสามะ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวฟิดดาเวนาแว ครู พร้อมด้วยนายอุสมานิมะ ครูอาสา เข้าร่วมโครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม กิจกรรมอบรมการผลิตสไลด์ถาวร เพื่อใช้เป็นสื่อการสอนด้านวิทยาศาสตร์ด้วยกล้องจุลทรรศน์ ณ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ อาคารนิทรรศการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานี วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.อำเภอทุ่งยางแดง จัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน และหน่วยงานทุกภาคส่วน เล็งเห็นความสำคัญและรับรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสกร.ตำบลน้ำดำ ร่วมจัดประชุมคณะกรรมการ สสปชต.ตำบลน้ำดำ เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมเสริมสร้างวิถีประชาธิปไตยระดับตำบล ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลน้ำดำ อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายดอเลาะตาเยะ ครูกศนตำบล เข้าร่วมกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้มีกิจกรรมละศีลอดร่วมกันกับส่วนราชการต่างๆ ณ มัสยิดอุสซีซาอาลัตตักวา หมู่ สี่ บ้านตะโละนิบง และมัสยิดนูรุลอิสลาม หมู่ สาม บ้านตะโละแม่นา อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอทุ่งยางแดง ประกาศผลการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับนักศึกษาทั้ง สาม ระดับ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลทั้ง สี่ ตำบล วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผอ.สกร.อำเภอทุ่งยางแดง พร้อมด้วยนางสาวอัสมายะโกะ ครู นางสาวบาลกิสมะสะแหบรรณารักษ์ เข้าร่วมประชุมบรรณสัญจรครั้งที่ ห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ผอ.สกร.อำเภอทุ่งยางแดง พร้อมด้วยนายคารุดินกิลิมอ ครูอาสาปอเนาะ และนายอุสมานิมะ ครูอาสา เข้าร่วมกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์พี่น้องสกร.ปัตตานี ครั้งที่สอง โดยมีตัวแทนคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี บรรยายธรรม และและร่วมละศีลอดพร้อมกัน ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอีนัสดือเระครู พร้อมด้วยนางสาวเอซอมีสา ครูกศนตำบล เข้าร่วมคัดเลือกผลิตภัณฑ์ชุมชนระดับจังหวัด ในรูปแบบออนไลน์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางกัญญานิจิ ครูกศนตำบล พร้อมด้วยนายมาริวันจปกิยา ครูกศนตำบล นำประธานองค์กรนักศึกษาเข้าร่วมการประเมิน คัดเลือกองค์กรนักศึกษา สกร.อำเภอ ที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี เวลา สิบสามนาฬิกา ตัวแทนครูสกร.อำเภอทุ่งยางแดง ร่วมแสดงความยินดีกับนางดาราลักษณ์ผาสุขครูอาสา และได้มอบของขวัญเนื่องในโอกาสขึ้นบ้านใหม่ ณ บ้านควน อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที คณะครูสกร.อำเภอทุ่งยางแดง เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวนายอับดุลลอฮ์สือนิง อดีตรองนายกอบต.ตำบลตะลุแม่นา เนื่องจากถูกลอบยิงเสียชีวิต เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นเครือข่ายและศิษย์เก่าสกร.อำเภอทุ่งยางแดง ณ หมู่ สาม บ้านตะลุแม่นา อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ผอ.สกร.อำเภอทุ่งยางแดง เข้ารับการประชุมประเมินเพื่อขอมีคุณวุฒิวุฒิแบตประเภทผู้นำ ให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ ระดับผู้นำชั้นความรู้ชั้นสูง เอ ที ซี รุ่นที่ เก้าร้อยห้าสิบห้า ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมบรรจง ชูสกุลชาติ ชั้น หก กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพมหานคร เวลา สิบนาฬิกา นายต่วนฮัสซัน ต่วนปูเต๊ะ ครู พร้อมด้วยนายอัสมานหะมะ ครู และนางสาวฟิดดาแวนาแว ครู เป็นคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาปอเนาะต้นแบบ เพื่อคัดเลือกสถานศึกษาปอเนาะต้นแบบระดับอำเภอ ณ สถาบันศึกษาปอเนาะ อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางมุกเทียราพยากรพิพัฒน์ครู พร้อมด้วยนายคารุดินกิลิมอ ครูอาสาปอเนาะ เข้าร่วมประชุมจัดทำข้อมูล และตรวจสอบเอกสารหลักฐานผลการเรียนเฉลี่ย จี พี เอ จี แพค ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปัตตานี
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสกรอำเภอทุ่งยางแดง มอบเสื้อเหลืองให้บุคลากร เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสกรอำเภอทุ่งยางแดง เข้ารับการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่สอง ณ ห้องประชุมริมสระ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปัตตานี